สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 353 นะคะ EP ที่ 353 นะคะ EP นี้นะคะราคา 400 บาททุกรายการนะคะ ราคา 400 บาททุกรายการนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 353 ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 087 626 2939 นะคะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ใช้เบอร์โทรเดียวกันนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้เลยนะคะ มีทั้งบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงิน จัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องนะคะ ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ มีรอยจานนะคะพี่ๆนะด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 1 400 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ รอยจานยันชัดเจนค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เหรียญธรรมรังสีค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ เหรียญธรรมรังสีนะคะ 400 บาทค่ะ 2502 นะคะ 2502 ค่ะ พูดคุยสอบถามน้องก่อนได้นะคะพี่ๆนะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญไตรมาสนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 4 นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 นะคะเป็น สักครู่นะคะ เดี๋ยวน้องขอดูก่อนนะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 5 นะคะ น้องไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะคะ น้องมองไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ ลองดูกันก่อนนะคะ องค์นี้รายการที่ 5 ค่ะ 400 บาทนะคะ เหรียญเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์เบอร์เดียวกันได้เลยนะคะ หากปิดด่วนนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ เหรียญรายการที่ 6 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ มี 2 ช่องทางนะคะ เลือกตามที่สะดวกได้เลยนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระขุนแผนค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระขุนแผนค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 7 ค่ะ เป็นพระขุนแผนค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ 2473 ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 9 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ 2503 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 10 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ถัดไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นรูปหล่อพระปิดตาค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ เป็นรูปหล่อพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เป็นรูปหล่อพระกิ่งค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นรูปหล่อพระกิ่งนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 353 นะคะ 400 บาททุกรายการนะคะ รับชมดูก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องได้ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระกุเก่าค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นพระกุเก่าค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบปิดหลังนะคะพี่ๆนะ องค์นี้สวยนะคะ ดูได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 15 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 22 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ รายการที่ 23 เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 23 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ 2486 ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 18 นะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆนะ น้องบอกหมายเลขผิดนะคะ เดี๋ยวน้องไล่ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ รายการที่ 12 จะเป็นพระปิดตาองค์นี้นะคะ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตาองค์นี้ค่ะ ต่อมานะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นรูปหล่อพระกิ่งนะคะ รายการที่ 13 เป็นรูปหล่อพระกิ่งนะคะ แล้วก็รายการที่ 14 เป็นพระรอดพระกุเก่านะคะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ถัดไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ฟังดีๆนะคะพี่ๆนะน้องต้องขออภัยด้วยนะคะมึนไปนิดนึงนะคะบอกหมายเลขผิดเลยนะคะมาต่อค่ะรายการที่19ค่ะรายการที่19เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะรายการที่19ค่ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ400 บาทค่ะ400 บาทนะพี่นะปลายทาง1รายการบวกค่าจัดส่ง50 บาทค่ะ2รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ สะดวกโอนเงินนะคะจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะจัดส่งของทุกวันนะคะพี่ๆนะใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะรายการที่20ค่ะรายการที่20รูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะรายการที่20นะคะรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ นี่ค่ะ สำหรับรายการที่20ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ400 บาทนะคะ EP นี้นะคะ353มีทั้งหมด20รายการด้วยกันนะคะมีทั้งหมด20รายการนะคะรายการละ400 บาทนะคะน้องต้องขออภัยนะคะที่น้องได้หมายเลขผิดพูดผิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ